ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณดรเจฟค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะก็อาจารย์มาไม่ได้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ส่งวิดีโอกลับมานะคะจริงๆแล้วหัวข้อที่อาจารย์พูดอะน่าสนใจมากเลยค่ะเป็นตัวอย่างที่ชัดแบบมากๆเฉพาะทางมากๆนะคะแล้วก็มันทำได้จริงนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวิทยากรท่านต่อไปนะคะ ก็เล่าประวัติท่านสักเล็กน้อยนะคะ จบการศึกษาปริญญาเอกนะคะจากโคลัมเบียค่ะ มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะคะ แล้วก็ ทำงานในเรื่องการบริหารโครงการนะคะกับหลายองค์กรมากเลยนะคะอย่างเช่น Asia Foundation นะคะ European Union ค่ะ ILO อะไรเอ่ยนะคะแล้วก็มีผู้ความเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องการวิจัยนะคะแล้วก็ นโยบายนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องความในเรื่องภาวะผู้นำนะคะก็ปัจจุบันนะคะท่านเป็นนักวิชาการอิสระค่ะ ก็ขอเชิญต้อนรับนะคะดร.รัตนาแซ่เล้าค่ะ ค่ะสวัสดียามบ่ายทุกท่านนะคะขอบคุณที่เชิญมาเป็นวิทยากรนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะก็หัวข้อในวันนี้นะคะเราก็พูดกันมาเรื่องภาวะผู้นำร่วมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าทุกท่านเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะมันเป็นงานที่มีหลายซับหลายซ้อนนะคะแล้วก็ทำข้ามสหสาขาวิชาชีพด้วยนะคะมัน ก็จะพูดถึงประเด็นต่างๆนะคะอย่างเช่น Shared Leadership นะคะ Distributed Leadership Transformation Leadership คือผู้นำแบบสารพัดรูปแบบนะคะคำเหล่านี้มันเป็นคำเก๋ในปัจจุบันใช่ไหมคะก็ต้องรู้จักแล้วก็คนนั้นคนนี้ก็พูดใช่ไหมคะแต่ว่ามันเหมือนกันยังไงคะคือจริงๆแล้วด้วยโดยปรัชญานะคะก็คือว่า collective leadership คือภาวะผู้นำไม่ได้มีหนึ่งเดียวหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเราหนึ่งเดียวแล้วนำธงไปได้ใช่ไหมคะมันจะต้องหลายๆคนร่วมมือร่วมใจและลงแรงร่วมกันนะคะเพื่อประโยชน์ในส่วนรวมประโยชน์มวลรวมนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะใน Presentation นี้นะคะอยากจะพูดถึงประโยชน์มวลรวมนะคะสาธารณประโยชน์นะคะภาษาชาวบ้านที่เราพูดกันนะคะก็ เราก็พูดกันหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ collective leadership คืออะไรอันนี้มีลักษณะใหญ่ๆ4ด้านใช่ไหมคะท่านก็น่าจะฟังมาแล้วแหละนะคะอันเนี้ยค่ะเป็นตัวหารร่วมใช่ไหมคะที่มีร่วมกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านไหนรายละเอียดยังไงนะคะแต่ว่าไม่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยสมการเรื่องนี้จะต้องมีไอตัวหารร่วมเนี่ยนะคะ4เรื่องใหญ่ๆนะคะ สิ่งแรกเลยเริ่มจากเป้าหมายร่วมกันค่ะ จะสูงจะต่ำก็ว่ากันไป แต่ว่าจะต้องให้เห็นเป้าหมายทั้งทีมเห็นเป้าหมายร่วมกันก็คือมีวิสัยทัศน์ใช่ไหมคะข้อ2ก็คือเป้าหมายร่วมกันแล้วฝันให้ไกลก็ไปให้ถึงใช่ไหมคะก็เอามือเนี่ยมาทำใช่ไหมเป็นทีมเวิร์กไม่มีซูเปอร์แมนไม่มี superwoman นะไม่ใช่แบบว่าคนเดียวเป็นพระเอกนางเอกแล้วจบไม่ใช่นะคะแล้วก็เนี่ยใน Presentation อันเนี้ยนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าให้คิดว่าเป็นยูนิคอร์นนะ อันเนี้ยนะไม่ใช่ว่าแค่ฝันว่าโอ๊ยฉันแค่ติดปีกยังเป็นมนุษย์อยู่แต่มีปีกแต่อันนี้เนี่ยคือเป็นม้ามีเขาคือ up ไปอีกเลเวลหนึ่งใช่ไหมคะฉะนั้นก็คือมีเป้าหมายนะทำงานร่วมกันนะแล้วก็จะทำงานร่วมกันยังไงอย่างแรกเลยพูดกันให้รู้เรื่องก่อนพูดกันดีๆมธุรสวาจาก่อนใช่ไหมคะพูดให้มันดีพูดให้มันมีประสิทธิภาพใช่ไหมคะชาวบ้านร้อยพ่อพันแม่มาพูดกันนะเอ๊ะพูดกันยังไงดีนะนะคะแล้วก็พูดให้ชัดเจนพูดให้ดีชัดเจนเข้าใจนะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้เป้าหมายค่ะเป้าหมายมีได้แต่พูดไม่รู้เรื่องใครมันจะไปทำได้ถูกไหมคะพูดกับผู้บริหารข้างบนพูดกับคนข้างล่างนะคะพูดกับเพื่อนเราพูดกับเพื่อนนอกโรงเรียนเราพูดยังไงดีพูดกับชาวบ้านชาวช่องพูดกับวัดพูดกับผู้บริหารพูดกับเจ้านายพูดกับสื่อพูดกับคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนนะคะหรือพูดกับนักเรียนโดยตรงพูดยังไงมันพูดวิธีการเดียวกันได้ไหมนะคะฉะนั้นไอ้คำว่า communication ในการสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่แค่พูดด้วยอารามก็พูดผิด <laughs> มันไม่ใช่แค่พูดมันคือการสื่อสารสารพัดชุกแบบเลย Line Facebook FaceTime Facebook อะไรใดๆใช่ไหมคะหลังโควิดเนี่ยเราพึ่งพาออนไลน์มากๆเลยอะค่ะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่พูดเปล่าๆใช่ไหมมันมีวิธีการสื่อสารนะคะก็อย่าลืมว่าตั้งเป้าหมายแล้วแต่พูดให้รู้เรื่องด้วยและสุดท้ายอย่าลืม มือก็มีปากก็มีแต่ใจมันมีไหมใช่ไหมคะถ้าเราเนี่ยค่ะไม่มีใจจริงๆสักแต่ว่าจะทำไปงั้นแหละเราเห็นว่าคือเรามีความซื่อสัตย์กับตัวเองหรือเปล่ากับผู้อื่นหรือเปล่าใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยค่ะการทำงานเนี่ยมันคือเราเห็นประโยชน์ที่คนอื่นได้รับด้วยหรือไม่นะคะมันทำเพื่อใครอันเนี้ยนะคะเป็น หลักการหลักๆเลยเป็นลักษณะหลักๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะใน ฐานะที่เป็น collective leader เนี่ยค่ะเป็นผู้นำเนาะผู้นำที่เป็นผู้นำร่วมก็คือผู้นำที่รวมคนอื่นมาด้วยนะคะ เราจะต้องมององค์กรของเราว่าเป็นองค์กรที่เป็นเติบโตได้มีการเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคะมีความ dynamic มี growth อะนะคะถ้าเราเป็นผู้นำแบบเดิมๆก็คือว่าองค์กรก็คือแข็งๆเป็นอะไรที่แบบว่าปรับไม่ได้นะคะก็อย่างที่อาจารย์ไบรอันพูดนะคะ agility agile อะไรต่างๆเนี่ยมันคืออะไรนะมีความพริ้วไหวมีความปรับตัวได้ทันนะคะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อยากจะให้คิดเลยนะว่าองค์กรเนี่ยนะคะไม่ใช่อะไรที่ตายตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะก็เราจะต้องเป็นผู้นำแบบที่มีโครงสร้างแบบแนวราบนะแนวราบก็คือ flat ใช่ไหมคะมันแผ่ขยายไปได้แผ่กิ่งก้านสาขาไปได้ไม่ใช่ขึ้นข้างบนอย่างเดียวแต่ข้างๆแนวราบเนี่ยค่ะอันเนี้ยนะคะเป็นหลักการเลยนะคะว่าจริงอยู่นะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะคิดว่าเราจะต้องอยู่ข้างบนแล้วสั่งลงมาเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะคะการแบ่งงานเนี่ยบางทีมันคือแบ่งในระดับที่เสมอกันนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าอย่าลืมว่าเราเป็นผู้นำคือเราเป็นผู้ระดมพลนะคะเราอาจจะชี้ทางให้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพเหมือนกันเราเป็นผู้นำได้คนอื่นก็เป็นผู้นำได้ในเรื่องนี้หรือในเรื่องอื่นก็เหมือนกันนะคะฉะนั้นใจกว้างค่ะขยายตัวขยายผลต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากระทรวงศึกษาสั่งมาแล้วเราก็จะต้อง กลัวแล้วก็รีบทำตามอย่างเดียวนะคะแต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้นำเนี่ยเราก็จะต้องมีใจนะแล้วก็มีวิสัยทัศน์ด้วยทีนี้สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยนะคะ ก็อาจารย์ธีรพัฒน์กุโลภาสเนี่ยค่ะที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็ อาจารย์ฮารินเจอร์จากมหิดลเนี่ยนะคะท่านก็พูด ข้อความนี้นะคะ เขาเรียกว่า Learning Center School Principal ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนน่ะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการเรียนนะคืออะไรก็คือเขาจะสร้างวิสัยทัศน์เรื่องการเรียนนะว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยวิสัยทัศน์คืออะไรแล้วก็กระตุ้นให้ครูเนี่ยนะคะส่งเสริมการเรียนรู้นะสร้างสิ่งแวดล้อมในการทำงานแล้วก็จัดสรรทรัพยากรเพื่อที่ให้คุณครูเรียนรู้และคุณครูส่งต่อความรู้ได้ในขณะเดียวกัน ครูใหญ่นะคะผอ.ก็จะต้องเป็น role model ให้คุณครูเนี่ยเรียนรู้ว่า adult learning การเรียนแบบผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าครูใหญ่จะต้องเป็นตัวอย่างก่อนไม่ได้จำเป็นว่าครูใหญ่จะต้องไปสอนหน้าชั้นแต่จะต้องแนะนำได้จะต้องหาทรัพยากรได้ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าบทบาทของครูใหญ่คืออะไรในเมื่อเราเป็นผู้บริหารเราจัดการเรื่องนโยบายได้เราสร้างวิสัยทัศน์สิเราเป็นครูใหญ่เราจัดสรรทรัพยากรได้หามาสิกระจายไปสิฉะนั้นเนี่ยค่ะการสร้างให้โรงเรียนเป็นพื้นที่การเรียนรู้จริงๆสำหรับครูใหญ่เนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าที่เราจะต้องไปสอนเปล่าๆหน้าชั้นใช่ไหมคะเราเป็นตัวอย่างได้เราแนะนำได้นะคะแล้วก็ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะก็ทำงานกับ MCOT นะคะช่อง9นะคะเราก็พยายามจะหายูนิคอร์นนะคะยูนิคอร์นก็คือ ผู้นำนะผู้นำที่เป็นผู้นำในเรื่องของภาวะผู้นำร่วมใช่ไหมคะเราก็เรียกว่ายูนิคอร์นใช่ไหมคะเราก็แสวงหาตัวม้ามีเขาเนี่ยนะคะเราก็หาไปทั่วเลย นะว่ายูนิคอร์นที่เป็นภาคการศึกษาเนี่ยมีใครบ้างนะคะแล้วเราก็มีการถ่ายทำรายการเนี่ยค่ะ50 ตอนนะคะที่ไปที่จังหวัดน่านขึ้นเขาลงห้วยนะไปเจอ ลำพูนนะคะไปชาวเขานะคะไปมหาสารคามไรใดนะคะภาคใต้กาญจนบุรีนะชายแดนอะไรก็ตามนะคะสังขละบุรีติดกับพม่าเนี่ยค่ะไปหาซิว่าผู้บริหารที่เป็นยูนิคอร์นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ย4 ปีนะ4 ปีที่เราไปหายูนิคอร์น ฝูงเนี่ยนะคะเจอเยอะมากไม่ได้เจอตัวเดียวเจอเป็นฝูงนะคะ มันยังไงนะบางทีเราคิดว่าโอ้โหการศึกษาไทยนี่มันต่ำตมเหลือเกินมันไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้มาอวยนะแต่ว่าสิ่งที่เราดูเนี่ยมันมีข้อดีนะเราก็จะโอ๊ยโอเน็ตแย่ปีศาจตกไอ้นี่ต่ำครูขี้เกียจนั่นนู่นนี่ผอ.ขี้โกงอะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยวนี้ข่าวแย่มันมีเยอะมากมายนะคะฉะนั้นวันนี้อยากจะมาอวยกันเองนะคะด้วยตัวอย่างเรื่องจริงนะคะ3ตัวอย่างนี้นะคะตัวอย่างแรกค่ะ ค่ะไทยโพสต์นะคะอันนี้ก็เป็นสารคดีนะคะ โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์นะคะก็เห็นแล้วนะคะเป็นต้นแบบโรงเรียนดีที่อะไรเนี่ยดีมีทุกที่ในภาคเหนือนะคะก็ เวลาเรา ไปถ่ายสารคดีนะคะคุณประพันธ์จาก ALTV เนี่ยนะคะก็จะเขียนนะสารคดีเขียนบทความนะคะสิ่งที่เราไปพบนะคะแล้วก็ส่งนะสารคดีส่งข่าวเนี่ยส่งบทความเนี่ยนะคะไปยังที่ต่างๆนะคะไทยโพสต์เขาก็บอกว่าอ่านมาเฮ้ยของดีมันมีอยู่จริงนะคะห้วยต้มเนี่ยเป็นบวรบ้านวัดโรงเรียนถูกไหมคะ ค่ะ ล่ามแปลไปก่อนแล้วขออภัยค่ะ <laughs> ก็โรงเรียนนี้นะคะก็ดีเลิศยังไงนะคะ ห้วยต้มเนี่ยค่ะ เป็น โรงเรียนที่อยู่แบบชนบทเหนือมากนะคะ แล้วก็ เป็นคำที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า deprive ก็คือโรงเรียนที่ขาดก็เท่ากับจนน่ะนะคะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะแบบโรงเรียนจนเราก็แบบว่าโรงเรียนที่ยังขาดอยู่นะแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยนะคะเราก็คิดว่าจนเท่ากับโง่มันไม่ได้เท่ากับอย่างนั้นนะคะก็นะขออภัยแล้วกันนะคะขออนุญาตใช้คำภาษาอังกฤษว่า deprive จริงๆแล้วก็มันเป็นความสุภาพแล้วกันของคนที่มีน้อยกว่าเพื่อนนะคะยังขาดอยู่ขาดแคลนนะคะก็จะมีทั้งครูทั้ง นักเรียนนะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยค่ะพูดปกากยอนะคะเป็นภาษาแม่ไม่ได้เกิดมาพูดไทยนะคะ ครูก็มาจากสารพัดจังหวัดเลยนะคะ มี ครูแล้วก็มีครูพี่เลี้ยงด้วยนะคะ แต่ว่าผอ.เนี่ยค่ะมีวิสัยทัศน์ดีมากเลยนะคะเขาบอกว่าเอ๊ะร้อยพ่อพันแม่เนี่ยมันจะทำให้ยังไงเป็นแกงโฮะได้อะนะคะเขาก็เลยจัดประชุมที่วัดนะคะเพราะว่าไหนๆใครก็ไปวัดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทุกคนก็ เคารพอะนะคะท่านคิดว่าน่าจะเป็นท่านเจ้าอาวาสอะนะคะของวัดนะคะก็เลยไปจัดประชุมของโรงเรียนแต่ไปจัดที่วัดค่ะ ในเมื่อเรายังไม่แน่ใจว่าโรงเรียนจะรวมจิตรวมใจได้หรือเปล่าก็ใช้วัดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ ทางท่านเจ้าอาวาสเนี่ยค่ะก็มาช่วยกันคุยช่วยกันสานสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ครูใหญ่เนี่ยนะคะท่านก็เป็นผู้มีวิสัยทัศน์นะคะ ดร.ธนาธรเนี่ยท่านก็บอกว่า มันไม่ใช่บ้านวัดโรงเรียนหรอกมันคือบ้านวัดรัฐโรงเรียนอย่าลืมนะคะว่ารัฐเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมันก็มีบทบาทอยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่ว่าคุณจะต้องอยู่ในสมการนี้นะไม่มีคุณสมการก็ไม่ประสบความสำเร็จถูกไหมคะแต่ว่าอย่าลืมนะรัฐทำหลายอย่างมากเลยหาครูมาจ่ายเงินให้นั่นนู่นนี่ถูกไหมคะหรือว่าจ้างกฎระเบียบอะไรต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยอย่าหวังนะว่าบ้านวัดโรงเรียน3คนเนี่ยจะทำได้รัฐเนี่ยจำเป็นมากนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะต้องใช้สำนักงานพื้นที่การศึกษาช่วยด้วยนะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งฉะนั้นเนี่ย4แรงมันมากกว่า3แรงถูกไหมคะเราก็มาช่วยกันทีนี้ใช้วัดเป็นที่ประชุมแล้วยังไงต่อนะคะ ก็คือ น่าจะใช้เงินประมาณ600,000
อ๋อ
600,000ค่ะใช้เงิน 600,000 ในการซ่อมนะคะถนนต่างๆในพื้นที่นะคะทีนี้ผอ.ท่านก็ครูใหญ่เนาะก็ไปคุยกับทาง อะไรล่ะเจ้าวาดนะคะแล้วก็เจ้าวาดเลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวช่วยกันมาปรับปรุงนะคะถนนในโรงเรียนตอนนี้ก็เลยมีถนนเข้าโรงเรียนโดยที่ 600,000 ก็ไม่ต้องควักสักบาทนะคะฉะนั้นเนี่ยค่ะแต่ว่าอย่าคิดนะว่าวัดคือ ATM นะคะวัดเนี่ยทำได้หลายอย่างมากนะอันนี้ไม่ได้มาจุดขายนะว่าต่อไปอยากได้เงินวิ่งเข้าวัดนะไม่ใช่นะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมจิตใจใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้มันต้องมีวิธีคิดนิดนึงอ่ะเราจะต้องเข้าใจพื้นที่เราใช่ไหมคะ ในพื้นที่ที่ไม่มีวัดหรือว่าเป็นศาสนาอย่างอื่นเงี้ยเราก็จะใช้ลอจิกแบบนี้คือเราต้องคิดอะว่าพื้นที่เราอะใครตัวจริงใครเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วใครจะช่วยเราได้นะคะอันนี้ต้องคิดให้เป็นนะคะทีนี้โรงเรียนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นที่เล่าเรียนใช่ไหมแล้วก็เรา มีครูตั้ง 76 คนนะคะ ก็เลย บอกว่า ครู 76 คนเนี่ยไปช่วยโรงเรียนอื่นในอำเภอลี้ได้ด้วย ถูกไหมคะ ก็คือเป็น collective learning คือครูโรงเรียนนี้รู้ ครูโรงเรียนอื่นก็รู้ด้วย ก็จะต้องจัดตารางเวลาค่ะว่าคุณครูเนี่ยไปช่วยที่อื่นได้ยังไง ปัญหาประเทศไทยอะคือโรงเรียนขนาดเล็กถูกยุบรวมใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีข้อ เหตุผลอะว่าทรัพยากรงบเราไม่พอ ฉะนั้นเราช่วยยังไงดี ถ้าโรงเรียนถูกยุบรวมกันแล้วคน suffer คือใครก็คือเด็กถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะก็คือช่วยนะในเรื่องของ เป็นครูที่ไปสอนที่อื่นด้วยไปส่งจัดตารางเรียนอะว่าไปให้ครูเนี่ยไหวแล้วก็ไปสอนที่อื่นด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะ นักเรียน300กับกว่าคนนะคะ ก็มีการจัดงานแสดงนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรพื้นถิ่นนะคะ ก็คือให้เห็นนะว่าครูช่วยได้นะ ที่อื่นก็ได้เรียนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งความปกากยอใดๆของภาคเหนือใช่ไหมคะ ทีนี้อีกที่หนึ่งก็คือว่าในมหาสารคามคัมภีร์เหล่า คานะคะ อันนี้ก็คือขาดมันซะทุกอย่างเลยนะคะคัมภีร์เหล่ากาเจริญศิลป์ อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่มีครบแล้วก็ไปต่อได้นะคะ อาจารย์ครูใหญ่เนี่ยค่ะก็คือทำงานกับชุมชนในการระดมทุนนะคะ อาจารย์ใหญ่เขาบอกว่ามีเป้าหมาย2อันนะคะ อันแรกก็คือว่าอยากทำหลักสูตรของพื้นที่นะคะ อย่างที่บอกนะ ต่อให้เขามีแต่เขาก็ยังขาดอยู่ คือมันยังห่างไกล มันเป็นชนบทนะคะ แต่ว่าอะไร อย่าให้คำว่าชนบทเนี่ยมันทำให้เราอยู่ในเลเวลนั้นน่ะนะ เราต้องดูว่าของดีของเราอะคืออะไร ใช่ไหมคะ อันนี้เขาให้ คุณป้าคุณยายทอผ้าเนี่ยค่ะ มาสอนน้องนะ แล้วก็ให้ทอผ้าพื้นเมืองอะ ทอซิ่นเป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่ทำงานกับชุมชนนะ ก็คือ Mind Math นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือโรงเรียนเนี้ยต่อให้เขาไม่มีของเนี่ย แต่เขามีใจแล้วก็เขามีสติปัญญานะคะ ปัญหาหนึ่งของโรงเรียนอันเนี้ยค่ะ ก็คือว่านักเรียนน่ะส่วนใหญ่อะอยู่กับปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องที่แบบว่าแก่แบบไม่ไหวอะไรเงี้ย คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานในเมืองอะนะคะ ก็เลี้ยงได้เท่าที่เลี้ยงได้อะนะคะ ฉะนั้นน้องพวกนี้ค่ะ เขาก็ใช้โรงเรียนไม่ใช่แค่ที่มาเรียนปกติอะ แต่ว่ามันเป็นสังคมของเขา เขาก็เลยสอน Mind Math นะคะ ก็คือจินตคณิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะก็ โรงเรียนเนี่ยจัดแข่งอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะว่าคือนักเรียนไม่กี่คนนะคะก็เลยทำยังไง ก็ไปคุยกับ15โรงเรียนในพื้นที่ซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กทั้งหมดเลย หนึ่งเดียวไม่พอฉะนั้นอันเนี้ยมัดรวมเลยมาแข่งกันสิ นะคะพอแข่งกันปุ๊บมันก็จะกระตุ้นกระแสมันสร้างกระแสถูกไหมคะแล้วก็เฮ้ยเห็นตัวอย่างที่ดีฉันก็อยากได้ฉันก็อยากมีอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งอันเนี้ย มันธรรมดามากเลยนะคะ เราเห็นเลยว่าเด็กที่เขาอยากจะได้อยากจะเป็นน่ะเด็กที่เขาอยากจะส่องแสงอะมันยังไงแล้วแข่งกันเพื่อที่1ได้300บาทอะเรารู้สึกว่า300อะไรแต่ว่าน้องที่ชนะเนี่ยค่ะน้อง7ขวบเนี่ยนะคะน้องบอกอย่างงี้ บอกว่า เนี่ย300พาคุณพ่อคุณแม่ไปกินชาบูชาบูอาจจะปิ้งย่างอะบุฟเฟต์99บาทจะกินให้แตกท้องแตกตายไปเลยแล้วก็จะเงินเหลือด้วยนะใช่ไหม3คนโหเหลือ3บาทอะเอาไปเก็บได้อะอันเนี้ยโอ้โฮมหัศจรรย์นะคะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยโอ้โฮเป็นฮีโร่เสียยิ่งกว่าอะไรนะคะอันเนี้ยนะก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนได้เห็นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะจากการแข่งขันจินตคณิตนะคะแล้วก็โรงเรียนสุดท้ายค่ะเราขาดอะไรได้แต่เราอย่าขาดสติปัญญาค่ะอันเนี้ยก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะวัดถนนกับพะเพาพุ่มพวงนะคะอันนี้ที่ระยองนะคะเป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมอันนี้เนี่ยค่ะก็คือเป็นนักเรียนที่เป็นลูกของคนงานแรงงานกัมพูชานะคะก็คนละแบบใช่ไหมคะอันนึงเป็นชนเผ่าอันนึงเป็นคนไทยแท้เลยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกลใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ competency based curriculum คือหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะพาไปเลยพาไปตลาดค่ะไปเรียนของจริงอันนี้จะได้เห็นว่าชีวิตจริงอ่ะมันเป็นแบบนี้แล้วน้องไม่ต้องไปจินตนาการเลยประยุกต์ใช้ยังไงประยุกต์ใช้มันตรงนั้นเลยอันนี้เป็นภาพที่มันมีความหมายมากนะคะฉะนั้นเนี่ยค่ะหลักสูตรเนี่ยมันคือไปดูสิว่าเขาทำประมงนะเขาขายของนะเขาทำเกษตรนะก็ไปเรียนรู้นะคะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจอ่ะถ้าเราอยากจะทำถ้าเราอยากจะเรียนอ่ะมันได้ทุกที่จริงๆนะคะอันเนี้ยค่ะก็น้องๆเขาอยากทำอาหารเป็นนะคะ ก็อยากจะลองหอยจ้อนะคะก็ลองหลายแบบเนาะแล้วก็ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็ มาแข่งกันนะสูตรของคนนั้นอย่างงี้สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้อะไรเงี้ยก็มาแข่งกันนะคะแล้วก็ดูซิว่าของใครเนี่ยไม่ซ้ำแล้วมันอร่อยสุดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ leader นะไม่ใช่เราอยู่บน top ของยอดเขานะคะแต่ว่าเรามองเห็นคนข้างล่างหรือเปล่าเราช่วยเพื่อนหรือเปล่านะคะเรานำพาทุกคนไปด้วยกันหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยค่ะก่อนที่จะสรุปวันนี้นะคะถามตัวเองซิว่ายูนิคอร์นเหล่านี้นะคนพิเศษเหล่านี้อยู่ที่ไหนนะคะ เราพูดถึงแต่แบบปลาเน่าอะแต่เราไม่พูดถึงข้องที่มันดีบ้างเลยเราพูดถึงแต่ข้องที่มันเสียแล้วถ้าเราพูดแต่เสียๆแล้วเมื่อไหร่มันจะดีได้อะคะตัวอย่างที่ดีมันไม่มีให้เราเห็นอะแล้วถ้าเราเห็นไม่ดีอะแล้วสิ่งแวดล้อมแบบไหนที่เราอยากให้มันเป็นน่ะใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่โดยตรงมันปฏิเสธไม่ได้เราสร้างสิ่งแวดล้อมอย่างไรเราทำ QA ยังไงเราทำ Rubric ยังไงเราจัดสรรทรัพยากรยังไง ตรงๆเลยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนการทำงานของเราเป็นยังไง ก่อนที่จะ ก่นด่าชะตากรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะช่วยกันปลูกสร้างช่วยกันสร้างยูนิคอร์นเหล่านี้นะคะ มีท่านที่เขาพูดว่า สังคมที่เจริญได้เนี่ยจะต้องมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็เราอาจจะมองดีว่ายูนิคอร์นมีเยอะมากมายแต่สิ่งข้อเสียก็คือว่าเราไม่ได้กระจายอำนาจอย่างแท้จริงเราไม่ได้เชื่อใจเราไม่ได้ไว้วางใจอย่างแท้จริงเราไม่แบ่งปันเราไม่ช่วยกันอย่างแท้จริงอะค่ะ แล้วถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราตัวกูของกูอะเมื่อไหร่มันจะดีอะคะเมื่อไหร่มันจะช่วยได้จริงๆถูกไหมคะแล้วเราทุกคนอะอยากเป็นยูนิคอร์นทั้งนั้นนะคะฉะนั้นเมื่อเราดีคนอื่นควรดีด้วยค่ะไม่งั้นสังคมดีไม่ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นเอกสารอ้างอิงสำหรับงานนำเสนอครั้งนี้ค่ะ
Thank you, Dr.